อายุหนูนั่นเท่าไร หนูหนูจ๋าอายุสิบห้าได้ไหม ป่าถามดูอยากเป็นคู่คุ้มภัยถามหน่อยได้ไหมวันนี้จะให้ใครควงหนูหนูจ๋าป่านี้ไม่มีเมียมา หนูหนูจะอ้าวร้องเพลงกันเพลินเลยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับไผ่บุรีรัมย์เช่นเดิมนะครับกับ ttvnews นะครับนี่มีเรื่องราวสาระมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ไสยศาสตร์มนต์ดำเรื่องตื่นเต้นเรื่องแบบโศกเศร้าเคล้าน้ำตาแล้วเรามีภาพยนตร์ให้ท่านชมด้วยไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับ เมืองลับแลหรือว่าจะเป็นสารคดีเกี่ยวกับประวัติหลวงพ่อหรือว่าเกจิดังๆหลายๆเกจินะครับมาอยู่ที่ ttvnews แห่งนี้ให้ท่านได้รู้ว่าเออประวัติท่านมายังไงก่อนที่ท่านจะมาโด่งดังท่าน อยู่ที่ไหน เกิดที่ไหนแล้วก็ปัจจุบันอยู่ที่ไหนแล้วก็ดังเพราะอะไรเรามีหมดครับอย่าลืมนะครับติดตามชม ttvnews ของเราเป็นประจำนะครับท่านจะได้รู้และอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับท่านมีเรื่องเล่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผี เรื่องไม่ผีเรื่องตื่นเต้นเรื่องแบบโจ๊กเรื่องอะไรนะครับ ส่งเมลมานะครับหนึ่งเรื่องสองเรื่องแล้วแต่ท่านท่านมีห้าเรื่องก็ส่งมาห้าเรื่องหรือว่าเพื่อนมีก็ส่งมานะครับท่านจะได้เสื้อสวยๆแบบที่ไผ่ใส่อยู่นี้นะครับนี่คำว่า ttvnews นะครับแจกให้ทุกท่านเลยนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมมีเรื่องราวแบบตื่นเต้นหรือว่า เรื่องสนุกสนานโศกเศร้าเคล้าน้ำตาแล้วแต่ท่านจะอยากจะเล่านะครับก็ ส่งมาให้ผม หรือว่าส่งมาที่ตามเมลนี้นะครับเราจะแจกเสื้อพูดถึงเรื่องเล่านะครับผมมีเรื่องเล่าอยู่เล่าหนึ่งไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่ผมเป็นคนธรรมะธรรมโมอ่าผมเป็นคนเข้าวัดเข้าวาทุกวันผมเข้าวัดทุกวัน เข้าวัดไปไปขอข้าววัดกินอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือผมชอบทำบุญชอบเข้าวัดคนเราเข้าวัดแล้วเกิดจิตใจ ร้อนเข้าวัดไปมันก็สงบสติอารมณ์ได้ทำให้ใจเราเย็นสบายและมีเรื่องเล่าอยู่สมัยก่อนเมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่านี่เขาเล่ากันมามีวัดอยู่วัดหนึ่งมีสมัยก่อนก็มีแม่ชีมีตาเถนอ่าแม่ชีกับตาเถนเนี่ยธรรมดามันรักกันไม่ได้ แต่รักนี่ไม่มีพรมแดนจริงนะพี่น้องครับอ่ะจริงรักไม่มีพรมแดนอยู่ไหนท่านอยู่ประเทศไหนอยู่จังหวัดไหนอยู่ภาคไหนเราก็รักกันได้แต่มันอยู่ที่ว่าใจเราตรงกันแต่นี้ แม่ชีกับตาเถนนะรักกันอ้าวปัญหาเกิดขึ้นสิพอมันรักกันไม่ได้ศาสนาพุทธเขาไม่ยอมอยู่แล้วใช่ไหม มีวันหนึ่งตาเถนเขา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 ส่งซิกกับแม่ชีตาเถนเขาจะส่งซิกเป็นถ้าบอกว่าผมรักคุณเนี้ยไม่ได้นะครับมันผิดศีลผิดธรรมใช่ไหมตาเถนก็บอกเขาจะอายเป็นความอาย <coughs> โพต้นใต้เออ <laughs> นักแม่ชีโพต้นใต้ใต้ต้นโพเออ